สารอยากจะ หารักที่เริ่มลอ
เนี่ย
พ่อ
ง
พ่อ มืดแล้วกินข้าว มืดแล้วกินข้าวก่อนแล้วค่อยร้อง
เพราะเวลาเสียงแห้งแล้ว
เออพอกินข้าวก่อน อ่ะมอตี้ มอตี้ตังก็ให้ปู่ด้วย จะเอาข้าวให้ปู่
อืม
ใช้หลานเอาข้าวก็ดีกว่า
เนี่ย เนี่ย
แม่กินส้มไหม
อืม
แม่เคย
อืม อืม
อ่ะหมุนหัวหมุนขาเลยลูกช่วยกัน ฮะ ข้าว ทำให้มอตี้กินนะนะ
อ่า
เออมาผัดกะเพรา
ขาลงก่อน
ขาลงมาเนี่ย
อืม เออ
ไหวบ่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เนี่ย
เออวางตัวขึ้นไปเยอะ
อ่ะ
ๆไม่นอนอย่างเดียวพยายามนี่บ่อยๆบ่อยมากเจ็บหลังอีกอ่ะไม่ลุกเลยเดี๋ยวก็หลังตึงอยู่นั่นอีก
อืม
พอยัง
อืม
ไม่ติดวะ
ก็
หนีบอะไรหนีบข้อเปล่า
ไม่รู้
ไม่อยากจะขึ้น
ติมมาใครจะไปซื้อไอติมอ่ะ
อืม
ไปดูตามขอนแขน
น่าติดติด
เนี่ย
มีตอนนี้
เนี่ย
เฮ้ยติมมาเว้ย ติมมาเว้ยแกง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 
อืม
เพิร์ดติมมาแกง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 
อืม
มีเด็กแกบ้านไม่มีเด็กแก
อืม เหนียว ฮะ กิน แม่
เอามาให้แม่ด้วย
ครับ
ของแม่ใส่ข้าวเหนียวนะ
เดี๋ยวตี้เอาก่อนใช่ไหม โอเค ตี้ พี่จะพลังจิตไล่ตบไอ้เฟิร์สยับเลยอะ ไมโลเดี๋ยวทำเลยเดี๋ยวทำมาหันเลย
คือทำให้ทิ้งเหมือนเดิมใช่ไหม
อืม เอ้ยฆ่าตัวเอง
ไม่ว่าจะฆ่าตัวเอง
อืม หนูสั่งเผื่อไว้เลยนะครับ เอาไอ้โคน10 บาท2 อันใส่ข้าวเหนียวครับ
หมด
อ๋อโอเคไม่เป็นไรครับ
พี่เอาสองอันเหรอ
อืม
เอาก่อนพี่เอาก่อน
เอา ออกไปเลย
มีของเยอะอย่างนี้แสดงว่าต้องมีรถเยอะอะสิ ไม่โล
แม่ อ่ะ อืม
ครับ มีครับ
พี่จะเอาก่อนเลยนะ
สั่งก่อนเลยของหนู
พี่สั่งก่อนเลยนะ หนูรอได้ไม่เป็นไรตอนนี้หนู
ครับผม
เอาขนมปังอันนึงแต่ว่าไม่เอาช็อกโกแลตนะ
เนี่ย
10 บาท